สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำปี 2567 คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีพฤษภค่ะ คนเกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพฤษภค่ะ ตามมาดูกันนะคะว่า คนราศีพฤษภมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นตลอดทั้งปีค่ะ และมีช่วงเดือนไหนจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ และช่วงเดือนไหน เป็นช่วงที่โชคดีที่จะลงทุนหรือประกอบกิจการหรือลงทุนเสี่ยงในด้านของการเล่นหุ้น การลงทุนอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหน เรามาติดตามกันนะคะ เดือนมกราคมไพ่ของคุณราชาเหรียญเขาบอกว่าคุณมีความโชคดีในด้านของการเงิน จริงๆคุณมีต้นทุน มีเงินสะสมอยู่แล้ว ประกอบกับเดือนมกราคมคุณจะได้โชคลาภจากเรื่องของการเงินการลงทุน ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ให้เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนอะไรไปนานแล้วเนี่ยก็จะได้รับเงินปันผลนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดีมีแต่ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวย ขอความร่วมมืออะไรก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ และถ้าใครทำกิจการก็มีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ ในปี 2567 เนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยเขาบอกว่าคิดการใหญ่บางคนทำทั้งงานประจำและก็หารายได้เสริมเพิ่มเติมอีก หรือใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วอาจจะ สร้างขยับขยายทำโรงงานประกอบกิจการอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้น คุณมีผู้ใหญ่ประถมและคุณก็มีเงินทุนหมุนเวียนเข้ามาดีค่ะ และมีผลตอบแทนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์คุณได้ไพ่6ไม้เท้า คุณจะมี โครงการมีแผนงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เจ้านายจะให้ทำงานอันนู้นอันนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ บางทีงานเก่าของคุณก็ยังค้างอยู่ คุณก็ยังได้รับงานใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอยู่เนี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นผลดีของคนเกิดราศีพฤษภค่ะว่า สิ่งที่คุณทำจะก่อให้เกิด ความสำเร็จความก้าวหน้าและผู้ใหญ่ก็ชื่นชมในผลงานที่คุณทำมีเกณฑ์ที่จะขยับขยาย ยกย้าย เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานให้ก้าวหน้าขึ้น หรือใครที่สมัครงานไว้ มีโอกาสจะได้ข่าวดี คุณไปได้งานที่มั่นคง ได้งานที่มีผลตอบแทนมากขึ้นด้วยค่ะ เดือนมีนาคม กับเดือนเมษายน อันนี้ต้องระวังค่ะ เดือนมีนาคมไพ่2เหรียญ แต่เดือนเมษายนคือ The Tower มีนาเรื่องของการใช้จ่ายจะมีเหตุต้องจ่ายเงิน ในด้านของการปรับเปลี่ยน ที่อยู่อาศัยหรือปรับเปลี่ยนธุรกิจ อย่างเช่น ปรับโครงสร้างธุรกิจของตัวเอง ปรับเปลี่ยนสถานที่ทำงานสถานที่ประกอบการ และก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายของบริวารอีกนะคะ เดือนเมษา The Tower การลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงมากให้ชะลอไปก่อน แต่ The Tower เนี่ยเขาจะไปพูดถึงเรื่องของ การเชื่อใจคน การให้หยิบยืมเงินไป ในก่อนหน้านั้น หรือลงทุนอะไรไปก่อนหน้านั้นมากกว่าค่ะ และ จะได้รับข่าวว่ามันไม่ได้กำไร มันเงินมันจมอย่างเงี้ยนะคะ ก็หรือคนที่หยิบยืมเงินไปไม่ได้คืนก็คือคุณก็ The Tower คือเสียเปล่าเลยนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของการเดินทางไกล การใช้ยวดยานพาหนะเมาไม่ขับ แต่เดือนนี้ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องเดินทางแสวงบุญหรือสวดมนต์ไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเดือนเมษายนชาวราศีพฤษภน่ะหันมาปฏิบัติธรรม ทำบุญไหว้พระ9วัดหรือ เสริมสิริมงคลในด้านของ การเสริมดวงนะบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาให้กับโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์หรือมูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆนะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายสิ่งที่เป็นอุปสรรคนะคะและก็เพื่อให้ร่างกายของคุณถ้าหากเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้กลับมาพลิกฟื้นแข็งแรงดีค่ะเดือนพฤษภาคมไพ่ราชาไม้เท้าไพ่ใบนี้บอกว่ามีความโดดเด่นด้านการงานอีกละแต่เป็นความโดดเด่นที่เหนื่อย เจ้านายจะนำเอางานใหม่ๆเอาโครงการใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่มาให้คุณรับผิดชอบละ คุณก็จะรู้สึกว่าเคร่งเครียดว่าจะทำไหวไหมแต่ถ้าเป็นด้านธุรกิจเนี่ยเป็นลักษณะของการคุ้นคิดว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าการแข่งขันที่มันเรื่องของคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นแต่คุณจะมีทีมงานที่ดีมีลูกน้องบริวารที่ดีช่วยเหลือค่ะหรือคุณอยากจะปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับคำปรึกษานะคะโดดเด่นในด้านการงานนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ มิถุนาคือไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าใครที่หางานมานานมีโอกาสที่จะได้งานได้ข่าวดีถ้าใครที่อกหักคือรักกับใครก็มีแต่ปัญหา แล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยในเดือนมิถุนาหัวใจจะกลับมาสดชื่นแจ่มใสมีคนมา ขออยากจะเป็นเพื่อนอยากจะปลอบใจอย่างเงี้ยค่ะคุณจะเจอคนที่มีความเมตตาหรือมีความรู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วดีจังเงี้ยค่ะจะทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้จิตใจก็กระชุ่มกระชวยขึ้นนะคะแต่ก็จะเป็นลักษณะของการค่อยๆดูใจกันไปค่ะความสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับมากกว่าค่ะแต่ถ้าถามเรื่องสุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยก็กลับมาหายดีเป็นปกติขึ้นไพ่เดือนกรกฎาคือไพ่6เหรียญ ไพ่เดือนสิงหาคือไพ่1ดาบ2ใบนี้ เรื่องแรกคือเรื่องของการใช้จ่าย การใช้จ่ายการลงทุนธุรกิจการค้าเจ้าของกิจการค้าเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยในด้านของการลงทุนเพิ่มเติม หรืออยากจะหาเงินมาหมุนเวียนในด้านธุรกิจตัวเองเนี่ยประการแรกค่ะถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความช่วยเหลือ ถ้าคุณยื่นกู้ยื่นขอเครดิต คุณก็จะได้รับการพิจารณาแต่พออีกเดือนหนึ่งค่ะบังเอิญมันเป็นไพ่หนึ่งดาบ ต้องระวังนะคะช่วงนี้ธุรกิจยังผันผวนค่อยๆลงทุนไปค่ะอย่าเพิ่งไปทุ่มเทหมดนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของคนทำงานในองค์กรเนี่ยคุณจะมีคนมาติดต่อให้ไปร่วมงานด้วยจากที่คุณพยายามที่จะอดทนทำงานอยู่ที่เดิมเนี่ย ไพ่เดือนสิงหาคมเนี่ย ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ย้ายงานกระทันหันหรือไปบอกลาออกกระทันหันเพราะจู่ๆก็เปลี่ยนใจค่ะว่า ย้ายไปทำที่ใหม่ดีกว่าอย่างนี้นะคะ อีกประการหนึ่งก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายยังรั่วไหลอยู่ช่วงที่จะต้องระวังเรื่องการเงินรั่วไหลเนี่ยคือเรื่องกรกฎาคมกับสิงหาคุณมีทั้งเรื่องของจะต้อง นำเงินไปลงทุนแต่บังเอิญมีเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัวหรืออันนึงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในด้านหน้าที่การงานของตัวเองเนี่ยถ้าใครทำงานองค์กรเนี่ยก็ต้องดูดีๆค่ะว่าถ้าเปลี่ยนงานกระทันหันจะกระทบกับรายได้ของตัวเองไหมหรือเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาเตือนอาจจะอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงความผันผวนแต่เขาก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ค่ะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือเขาอยู่นะคะไพ่เดือนกันยายนค่ะไพ่เดอะชาร์ลอตโดดเด่นด้านหน้าที่การงานแต่เด่นแบบเหนื่อย <laughs> เหนื่อยในด้านต้องเดินทางบ่อยไปติดต่องานไม่ว่าจะงานในองค์กรนอกสถานที่หรือบางคนมีเกณฑ์เดินทางไปดูงานต่างประเทศอีกไพ่เดอะชาร์ลอตเนี่ย อาจจะมีทีมงานหรือคนที่คุณเคยทำงานเป็น buddy หรือทำงานร่วมกันอยู่ลาออกไปเนี่ยคุณทำงานเหนื่อยคนเดียวแต่คุณก็ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปได้แต่นี่ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะว่าจะหงุดหงิดง่ายนะคะเดือนกันยายนตุลาคมไพ่เก้าไม้เท้าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าหงุดหงิดใจทำงานเหนื่อยแล้วคนรอบข้างดูเอาเปรียบหรือทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณก็ทำงานหนักอยู่คนเดียวอดทนไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งพูดเยอะเพราะว่าไพ่ใบนี้ พูดไป ก็เหมือนกับเขาไม่เชื่อเราแล้วเราก็เหนื่อยมากๆนะคะแต่ผู้ใหญ่ยังเข้าใจคุณไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยค่ะยังเข้าใจและยังสนับสนุน แต่ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของจะทำธุรกิจ จะขยับขยายไพ่ใบนี้บอกอย่าพึ่งประคองสถานการณ์หรือทำธุรกิจเดิมๆไปก่อนแต่คุณก็มีโครงการว่าอยากทำอะไรหลายๆอย่างแต่ทีนี้ด้วยไพ่เก้าไม้เท้าเวลามันอาจจะไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยทำในณปัจจุบันนั้นไปก่อนนะคะ แต่เรื่องของความรักเนี่ยหงุดหงิดใจทั้งคุณและคู่ครองเนี่ยอาจจะเหนื่อยทั้งคู่เนี่ยพูดจาอาจจะไม่เพราะอันนี้ต้องระวังความรักความสัมพันธ์อาจจะเข้าใจผิดกันเดือนพฤศจิกาไพ่ราชินีถือถ้วยเกิดมาจาก คนราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่อดทนมากบางครั้งไม่สามารถทำตามที่ตัวเองต้องการหรอกตลอดทั้งปีค่ะ แต่จะเป็นคนที่มองเกมหรือมองเหตุการณ์ข้างหน้าออก เวลามีปัญหาอะไรเขามักจะปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมหรือรู้เขารู้เรา พอในเดือนพฤศจิกาเนี่ยสิ่งที่คุณทำนะไม่ว่าจะถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ย คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากการปรับตัวการปรับเปลี่ยนการให้โอกาสหรือความเมตตาที่คุณทำหรือคุณชอบช่วยเหลือคนสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนกลับมาที่คนราศีพฤษภว่า คุณก็จะได้รับผลนั้นตอบแทน เจ้านายจะเข้าใจช่วยเหลืออุปถัมภ์ หรือตัวคุณเองถ้าหากทำธุรกิจเนี่ย มีความสุขนะคะบริวารเนี่ยก็เข้าใจคุณงานที่โดดเด่นเรื่องของความสวยความงามการแก้ไข การศัลยกรรมหรือเรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมอันเนี้ย ในช่วงปลายปีช่วงพฤศจิกาเนี่ยทำเงินให้กับคนราศีพฤษภนะคะมีโชคลาภไม่คาดฝันอยู่เสมอเดือนธันวาคม The Star ไพ่ใบนี้ถ้าภาพรวมของคนเกิดราศีพฤษภนะเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงสิ้นปีเนี่ยค่ะมีความโชคดีในด้านของการเงิน การหารายได้พิเศษการหารายได้เสริมใครที่มีปัญหาการเงินจะกลับมามั่งคั่งจะกลับมาฟื้นตัวจะกลับมาดีขึ้นมีคนอุปถัมภ์หรือไม่เข้าใจอะไรกับใครจะปรับความเข้าใจกันได้สุขภาพร่างกายถ้าถามถึงเจ็บไข้ได้ป่วยคนราศีพฤษภอาจจะมีโรคของเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมโรคกรรมเก่าโรคเรื้อรัง จะเป็นเรื่องของกระดูกแต่ก็จะหายดีขึ้นตามลำดับค่ะเพราะเรื่องของการเชื่อเรื่องของบุญกุศลการเชื่อเรื่องของการทำบุญการแผ่เมตตาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่ถ้าหากไปต่อไม่ได้เขาก็จะลดสถานะ เป็นเพื่อนกันมีเมตตาต่อกันต่างคนต่างมีแฟนใหม่แต่ถ้าใครยังต้องใช้ชีวิตคู่กันเขาจะรู้สึกว่าหันมาปรับความเข้าใจกันใหม่และเริ่มต้นเดินทางความรักด้วยกันใหม่ค่ะโดยภาพรวมปี 2567 เนี่ยชาวราศีพฤษภถือว่าดีมากๆค่ะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามแม่หมอก้อยมารินิวด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ